กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่กับผมหนุ่มไร่อ้อย Classic ครับ นี่ก็ทีมงานเฮาครับ เทเลทับบี้ <laughs> ใส่เสื้อบ่คือกันครับ ฉีดยาครับ บรรยากาศก็สิครึ้มๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็สิตกครับ อยากฉีดยาก็อยากครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฉีดบ่ทันนะครับเนาะ ฝนมา ฝนมาครับ นี่ครับ หญ้าขึ้นบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อครับ ฉีดยาเป็นรอบที่ 2 นะครับ ของปี อ้อยกำลังขึ้นลำงามๆ ครับผม นี่ใส่ปุ๋ยแล้ว ฉีดยา ยาก็สูตรเก่านั่นแหละครับ ตั้งแต่ที่บอกคลิปก่อนๆ ไปนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับเนาะ สูตรยาคือกันครับ ตายเกลี้ยงบ่เหลือครับ นี่นะครับ นี่ก็ฮอยรถไถหมุนเข้าไป หม่องใดว่างๆ ก็ไถไปครับ บ่จ่งให้หญ้าขึ้นครับ ไถเลยครับ ทีมงานผม <laughs> โอ้โห นี่ครับหญ้าครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ และนี่คือผู้ฆ่าของเรา <laughs> ซามูไร ซามูไร มือปืน มือปืน <laughs> หญ้ากำลังขึ้นครับ ฝนตก ฝนตกหญ้าขึ้นดีดีครับ ในช่วงที่เฮา หลังที่เฮาใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ หญ้าก็จะขึ้นแบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเนาะ